สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาเจอกันกับอัญญาบอนสี ในส่วนของ EP นี้แม่ค้าจะมีลูกไม้กระถาง 4 นิ้ว เป็น EP ลูกไม้ครั้งที่ 20 มาให้คุณลูกค้าได้ทำการคัดเลือกหน้าไม้ในทุกๆวันนะคะ เช้าๆแบบนี้ก็จะเห็นคุณยายเดินเก็บนะคะ ในส่วนของเมล็ดบอนสีที่ได้ตามระยะเวลาแล้วเนาะบางทีคือพร้อมที่จะเพาะเมล็ดนะคะ เขาก็จะเรียกว่าฝักระเบิด แบบนี้ก็จะเดินนะคะ ดูแล้วก็นำไปล้างแล้วก็เพาะอีกครั้งหนึ่ง เพาะมาก็จะเป็นลูกไม้ในแต่ละสายพันธุ์ที่แต่ละรอบ เราได้นำมาแบ่งปันให้กับคุณลูกค้า เช้าๆบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ก่อนการไปดูหน้าไม้เช่นเคยแม่ค้าขออนุญาตชี้แจงในเรื่องของค่าจัดส่ง กรณีค่าจัดส่งแบบโอนเหมาเหมาจะทำการสั่งซื้อกี่กระถางมีค่าจัดส่งที่ 50 บาท กรณีเก็บเงินปลายทางเหมาเหมาจะทำการสั่งซื้อกี่กระถางจะมีค่าจัดส่งที่ 70 บาท ในส่วนของพื้นที่ห่างไกลอัญญาบอนสีไม่ได้ทำการบวกเพิ่ม เราจัดส่งทั้งกระถางแพ็คแบบครอบแก้วลงกล่องกระดาษ ใช้ขนส่งโดยไปรษณีย์ไทยจัดส่งด่วนให้แบบ EMS ไปดูหน้าไม้ ในส่วนที่แบ่งปันกันเลยจ้า ลูกไม้ 35 บาท 3 กระถาง 100 ลำดับที่1ถึง72 ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นลำดับที่1นะคะ หน้าไม้จะประมาณนี้แม่ค้าให้ดูหน้าไม้โดยรวม ค่ะ ในส่วนของคุณลูกค้าที่รับกระถางนี้ไปนะคะแม่ค้าฝากบอนใบหอกเนาะมีความเปิดด่าง แบบนี้นะคะ ฝากไปให้เลี้ยงด้วย ฝากไปดูแลนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่1จ้า มีลูกเล็กๆอยู่ด้านล่าง ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่2จ้ะ ค่ะ แม่ค้าฝากลูกไม้ด่างกระถางนี้ ฝากไปเลี้ยงไปดูแลเช่นกัน คุณลูกค้าที่สนใจนะคะ ชอบกระถางไหนหมายเลขไหนก็จดหมายเลขแจ้งมาได้ที่เบอร์ 0876115169 เบอร์นี้จะเป็นในส่วนของเบอร์โทรนะคะ เป็นทั้งไลน์สามารถทักทายสอบถาม หรือว่าจับจองในส่วนของต้นไม้ เอามาไว้ก่อนได้เลยนะคะ กรณีคุณลูกค้าอยากทำความรู้จักเพิ่มเติมกับอัญญาบอนสี เราจะมีในส่วนของ Facebook อัญญาการ์เด้นนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของแฟนเพจอัญญาบอนสีอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น สามารถเข้าไปทำความรู้จักเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าทักทายพูดคุยกันได้อีกหนึ่งช่องทาง กระถางนี้หมายเลขที่2จ้ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่3จ้ะเป็นไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ยใบดกใบหนานะคะที่สำคัญ มีความเปิดด่างมาประมาณนี้ นะ ลักษณะของใบนี้นะคะ กระถางนี้หมายเลขที่3จ้ะ ลูกไม้กระถางที่4ให้ดูภาพรวม ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่4จ้ะ ในส่วนของกระถางนี้หมายเลขที่5นะคะแม่ค้าฝากกระถางนี้ไปให้ดูแลด้วยต้นนี้เป็นบอนใบไผ่นะคะ ใบไผ่ โทนสีเขียวด้านในเนี่ยค่ะเห็นเป็นเงาเงาเนี่ยแม่ค้ามองว่ามันเริ่มกัดสีออกเป็นสีเขียวเข้มออก อมน้ำตาลไปแล้วนะคะส่วนอีกต้นนี้ก็จะเป็นบอน ลักษณะคล้ายๆจะประมาณบอนใบหอกเนาะเริ่มกัดสีกัดลายมาแล้ว นะคะ ด้านล่าง กระถางนี้หมายเลขที่5จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่6จ้ะ ให้ดูหน้าไม้โดยรวมให้ดูเฉดสีเส้นกระดูกทรงใบ ให้ดูขนาด กระถางนี้หมายเลขที่6จ้า กระถางนี้หมายเลขที่7นะคะหน้าไม้ ประมาณนี้เลยหมายเลขที่7ค่ะ ลูกไม้กระถางที่8หน้าไม้เฉดสีจะประมาณนี้ กระถางที่8จ้ะ ลูกไม้กระถางที่9เป็นวันฟอร์มเตี้ยนะคะ ใบดก หมายเลขที่9จ้ะ ลูกไม้กระถางที่10นะคะหน้าไม้เฉดสี ประมาณนี้หมายเลขที่10จ้า กระถางนี้หมายเลขที่11เฉดสีทรงใบนะคะเส้นสายลายกระดูกพิจารณาได้ตามที่แม่ค้านำเสนอ กระถางนี้หมายเลขที่11จ้ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่12ค่ะเฉดสีเส้นกระดูก ประมาณนี้หมายเลขที่12จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่13เป็นลูกไม้ด่างนะคะ ให้ดูฝากไปเลี้ยงไล่แดดไล่แสงเนาะความด่างที่ กระจายอยู่เนี่ยเขาจะชัดแล้วก็เข้มขึ้นนะคะลักษณะ ประมาณนี้กระถางนี้หมายเลขที่13จ้ะ ลูกไม้กระถางที่14หน้าไม้โดยรวมนะคะให้ดูเฉดสี มีความด่างฮับฮับประมาณนี้นะคะสำหรับใบนี้เนาะ กระถางนี้หมายเลขที่14จ้ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่15หน้าไม้โดยรวมนะคะในส่วนของขนาด หมายเลขที่15จ้ะ กระถางนี้เป็นลูกไม้ด่างนะคะกระถางที่16แม่ค้าแทรกให้ ใบนี้ก็มีความด่างนะคะ ให้ดูขนาด กระถางนี้หมายเลขที่16จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่17นะคะหน้าไม้ เป็นโทนสีเขียวเข้มแบบนี้นะคะมีความสะกิดด่างมาแล้วเนาะนี่มีด่างนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่17ค่ะ ลูกไม้กระถางที่18หน้าไม้ประมาณนี้ค่ะ ให้ดูเส้นกระดูกแล้วก็ลายจุดทรงใบ กระถางที่18จ้ะ ลูกไม้กระถางที่19จ้ะ ให้ดูหน้าไม้ ให้ดูขนาดนะคะหมายเลขที่19จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่20หน้าไม้ประมาณนี้นะคะขนาด กระถางที่20จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่21นะคะหน้าไม้ประมาณนี้เลย เฉดสีแล้วก็ทรงใบมีความติดด่างเหลืองค่ะ หมายเลขที่21จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่22จ้ะหน้าไม้โดยรวม โทนสีจะเป็นสีชมพูอมม่วงนะคะลักษณะใบ กระถางนี้หมายเลขที่22จ้ะ กระถางนี้เป็นลูกไม้หมายเลขที่23ลักษณะนะคะสีส้มทอง นี่ ประมาณนี้ กระถางนี้หมายเลขที่23จ้ะ ลูกไม้กระถางที่24หน้าไม้แล้วก็ขนาดหมายเลขที่24จ้ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่25ให้ดูหน้าไม้โดยรวมให้ดูเฉดสี ค่ะ หมายเลขที่25จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่26หน้าไม้เฉดสี ค่ะหมายเลขที่26จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่27ให้ดูหน้าไม้ ค่ะ ทั้งหมดจะอยู่ในส่วนของกระถาง4นิ้วคุณลูกค้าสนใจหมายเลขไหนก็อย่าลืมจดหมายเลขนะคะที่สำคัญอย่าลืมเผื่อสำรองเอาไว้ด้วยเนาะกรณีหมายเลขที่คุณลูกค้าต้องการนะคะอาจจะใจตรงกันกับคุณลูกค้าท่านอื่นที่ได้โทรมาจับจองเอาไว้ก่อนหน้าแล้วสำรองเอาไว้หน่อยนะคะจะได้ไม่เสียเวลาย้อนกลับมาดูอีกรอบนึง กระถางนี้หมายเลขที่27ค่ะ ลูกไม้กระถางที่28จ้ะหน้าไม้เฉดสีนะคะ ประมาณนี้หมายเลขที่28จ้า กระถางนี้หมายเลขที่29หน้าไม้โดยรวมนะคะขนาด หมายเลขที่29จ้ะ กระถางที่30ลักษณะบอนใบกลมนะคะกระถางนี้แม่ค้าฝากบอนใบไผ่สีแดง สีแดงขอบเขียว ยังไงก็คุณลูกค้ารับกระถางนี้ไป แยกบอนใบไผ่ปลูกต่างหากได้เลยนะคะกระถางนี้หมายเลขที่30จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่31นะคะ หน้าไม้ประมาณนี้ หมายเลขที่31จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่32นะคะ หน้าไม้เฉดสีแล้วก็ทรงใบ หมายเลขที่32จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่33ลักษณะนะคะ ใบจะเป็นมิกกี้เมาส์ประมาณนี้นะคะ ด้านล่างจะเป็นบอน ฟอร์มพุ่มเตี้ยนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่33จ้ะ ลูกไม้กระถางที่34หน้าไม้ประมาณนี้นะคะ ให้ดู อีกมุมหนึ่ง ใบล่างแบบนี้นะคะ ถ้าเขาทิ้งใบก็สามารถดึงทิ้งไปได้เลยนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่34จ้ะ ลูกไม้กระถางที่35หน้าไม้ประมาณนี้นะคะ ลักษณะเฉดสีแล้วก็ทรงใบ หมายเลขที่35จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่36หน้าไม้ประมาณนี้นะคะ ให้ดูขนาด แม่ค้าฝากบอน เนี่ยค่ะ จะบอกว่าใบหอกหรือว่าใบยาวดีนะคะ ประมาณนี้เนาะโทนสีแล้วก็เส้นกระดูก แยกปลูกต่างหากได้เลยนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่36จ้า ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่37ลักษณะเฉดสีแล้วก็ทรงใบนะคะ อันนี้เขาจะเป็นทรงใบพัดมีความเปลอะๆเป็นไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ยนะคะ ใบดก ส่วนต้นนี้นะคะ ลักษณะใบ หาบครึ่งแบบนี้เนาะพิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอนะคะ ลูกไม้แต่ละกระถางแม่ค้าจะยกให้ดูนะคะ ยกให้ดูเป็นรายกระถางไปเลยนะคะ รายละเอียดต่างๆ จะพยายามนำเสนอให้เห็นอย่างละเอียด กระถางนี้หมายเลขที่37ค่ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่38ลักษณะเฉดสี ทรงใบนะคะ ใบจะบิดม้วนเป็นเกลียวแบบนี้ กระถางนี้หมายเลขที่38จ้ะ ลูกไม้กระถางที่39หน้าไม้ประมาณนี้เส้นสายลายกระดูก กระถางที่39จ้ะ ลูกไม้ใบบิดม้วนเกลียวแบบนี้ กระถางที่40นะคะ ให้ดูขนาด ใบห่อห่อม้วนๆนะคะ กระถางที่40จ้า กระถางนี้หมายเลขที่41ลักษณะโทนสีจะเป็นสีชมพูพาสเทลเส้นกระดูก สีเขียวเข้มๆแบบนี้นะคะ ที่สำคัญมุมนี้ แม่ค้ามีบอนใบด่างเนาะเปิดด่างไปให้แล้วนะคะ ฝากไป เลี้ยงด้วยอีกสักหนึ่งต้นนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่41ค่ะ ลูกไม้กระถางที่42นะคะ หน้าไม้เฉดสีทรงใบประมาณนี้ อาจจะมีมอมแมมอยู่บ้างนะคะ เป็นฝุ่นเนาะเนื่องจากว่าเราเอาเขาออกมานอกตู้นะคะ แข็งแรงดีประมาณ1อาทิตย์แล้ว โทนสี หมายเลขที่42จ้ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่43นะคะ เฉดสีทรงใบนะคะ พื้นใบเส้นกระดูกลายจุด ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่43จ้ะ ลูกไม้กระถางที่44หน้าไม้แล้วก็เฉดสี กระถางนี้มีบอนใบกาบนะคะเป็นกาบ กลมๆแบบนี้ไปให้ด้วย ใบใหม่นะคะ กระถางนี้หมายเลขที่44จ้ะ ลูกไม้โทนสีเขียวๆกระถางนี้หมายเลขที่45ใบหนานะคะลักษณะใบของเขาจะหนาแล้วก็แข็ง กระถางที่45จ้ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่46ให้ดูเฉดสีทรงใบนะคะ หมายเลขที่46จ้ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่47นะคะแม่ค้าให้ดู หน้าไม้อันนี้มีความติดด่างมีความติดด่างนะคะ ฝากไปเลี้ยงนะคะฝากไปดูแลด้วยเนาะกระถางนี้หมายเลขที่47ค่ะ ลูกไม้กระถางที่48ลักษณะเป็นบอนใบกลมนะคะโทนสีชมพูอมม่วง โทนสีออกม่วงๆประมาณนี้เลยนะคะ ลักษณะมีความ ติด ด่างแดงๆไปด้วยนะคะลักษณะด้านล่างเขาจะเป็นบอน จุดสีแดงเข้มกระถางนี้หมายเลขที่48จ้ะ ลูกไม้กระถางที่49ลักษณะนะคะเป็นบอนหูชิดติดกัน ให้ดูเส้นกระดูก กระถางนี้หมายเลขที่49จ้ะ ลูกไม้กระถางที่50หน้าไม้เฉดสีทรงใบจะประมาณนี้หมายเลขที่50จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่51จ้ะ ให้ดูเฉดสีเส้นกระดูกหมายเลขที่51จ้ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่52นะคะ ให้ดูหน้าไม้พิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอ กระถางนี้หมายเลขที่52จ้ะ ลูกไม้กระถางที่53ให้ดูหน้าไม้นะคะลักษณะใบใหม่ จะออกมีโทนสีเหลืองๆมีความด่างๆมาด้วยกระถางนี้หมายเลขที่53จ้ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่54ให้ดูหน้าไม้โดยรวมนะคะ อันนี้ก็มีความสะกิดเปิดด่างมาด้วยกระถางนี้หมายเลขที่54จ้ะ กระถางที่55นะคะเป็นลูกไม้ด่างเนาะ มีความเปิดด่างเหลืองมาแล้วนะคะลักษณะ เดี๋ยวได้แดดได้แสงดีๆเนี่ยสีความด่างของเขานะคะจะกระจายแล้วก็เข้มมากยิ่งขึ้น กระถางนี้หมายเลขที่55จ้ะ ลูกไม้กระถางที่56เส้นกระดูกเฉดสีแล้วก็ทรงใบนะคะหมายเลขที่56จ้า กระถางนี้หมายเลขที่57หน้าไม้ประมาณนี้ค่ะ หมายเลขที่57ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่58ค่ะ เห็นว่า EP นี้แม่ค้าจะมีลูกไม้ด่างแทรกให้ค่อนข้างที่จะหลายกระถาง เนื่องจากว่าลูกไม้รุ่นนี้นะคะก็เริ่มโตไม่ทันอีกแล้วเนาะ ก็อาจจะมีลงลูกไม้แบ่งปันลูกค้า ได้อีกสักประมาณน่าจะประมาณ4หรือ5 EP นะคะ หลังจากนั้นก็อาจจะต้องเว้นระยะหรือว่ารอเวลาสักระยะหนึ่งเนาะ เนื่องจากว่าต้นไม้นะคะในส่วนของลูกไม้เองโตไม่ทันจริงๆนะคะช่วงนี้เนาะ เนื่องจากว่า ลูกไม้ของทางอัญญาบอนสีเองช่วงนี้โตไม่ทัน ก็อาจจะมีเว้นระยะ ไปช่วงหนึ่งเลยนะคะกระถางนี้หมายเลขที่58จ้า กระถางนี้หมายเลขที่59หน้าไม้แล้วก็เฉดสีทรงใบประมาณนี้นะคะ หมายเลขที่59จ้ะ ลูกไม้กระถางนี้หมายเลขที่60พื้นใบจะเป็นสีเขียวเข้มนะคะมีจุดขาวจุดแดง ด้านล่างก็จะเป็นโทนสีแดงแบบนี้ หมายเลขที่60จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่61หน้าไม้ประมาณนี้เลยมีความติดด่างเขียว นะแล้วก็มีเปิดด่างเหลืองไปด้วย ด้านล่าง หมายเลขที่61จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่62หน้าไม้ประมาณนี้ โทนสีแล้วก็ทรงใบนะคะมี ไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ยอยู่ด้านล่างด้วยอีกหนึ่งต้น หมายเลขที่62จ้ะ ลูกไม้กระถางที่63หน้าไม้ทรงใบประมาณนี้ ให้ดูในส่วนของขนาด กระถางที่63จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่64ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่65ลูกไม้ด่างกระถางที่66นะคะ ให้ดูความด่าง หมายเลขที่66จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่67เป็นไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ยนะคะ ต้นนี้ลักษณะสีแล้วก็ลวดลายของเขาจะสวยแล้วก็แปลกมากๆนะคะ กอแน่น หมายเลขที่ 67 ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่ 68 ลูกไม้กระถางที่ 69 จ้ะ กระถางนี้หมายเลขที่ 70 นะคะ พื้นใบแล้วก็เฉดสีทรงใบ ให้ดูขนาดทั้งหมดอยู่ในส่วนของกระถาง 4 นิ้ว หมายเลขที่ 70 จ้า กระถางนี้หมายเลขที่ 71 นะคะ ให้ดูหน้าไม้ ให้ดูความเปรอะขอบจะเป็นสีแดงนะคะ ขอบใบเขาจะเป็นสีแดง ให้ดูด้านล่าง กระถางนี้หมายเลขที่ 71 จ้ะ ในส่วนของ EP นี้แม่ค้าขออนุญาตนะคะ จบการนำเสนอด้วยลูกไม้บอนกาบค่ะโทนสีเหลือง โทนสีสวยๆนะคะ ประมาณนี้ลักษณะทรงใบ ให้ดูทรงใบ เส้นกระดูกของเขาจะลึกแล้วก็คมมากนะคะ อันนี้เป็นใบใหม่ที่เริ่มกางออกมาโทนสีสวยๆแบบนี้นะคะ ฝากไปเลี้ยงฝากไปลุ้นๆด้วยนะคะ เป็นลักษณะของบอนกาบมีแข้งด้านล่างนะคะ จะมีกาบอีก 2 ต้น กระถางนี้หมายเลขที่ 72 นะคะสำหรับ EP นี้ทางอัญญาบอนสีก็ต้องขออนุญาตจบการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพนะคะ สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง เจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีจ้า